ดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้ยใส่หูฟังด้วยโอเค หันพัดลมมาก่อนไหม กว่าจะหาเจอนี่เหงื่อแตกแน่นอน
ไม่ได้แกล้งใช่ไหม
เกียนเอาหนึ่งเอา เอา หนึ่ง
แกะยังไงอะ
<laughs> คืออะไรคะ
มะการอง ลองกินอันนี้ดูก่อน
จะไม่รีวิวอะไรเลย หนูคิดว่าหนูจะเอามารีวิว ถ่าย TikTok
ไม่รีวิวแล้วค่ะ
รู้ไหมอันนี้คือ1,000นะ คำละ250 <laughs> ไก่ KFC 4หม้อลูก เป็นยังกินแล้วห่อได้ไหม อันนี้รสอะไร
อันนี้น่าจะเป็น ถั่วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อุ้ย อุ้ย เอาไว้รีวิว เสื้อปริศนา อันนี้น่าจะให้พ่อเอ็ม เอาออกมาไว้เลยก็ได้เอาไว้ในนั้นก็ได้เอา มากระลองมีอีกนะ ค่อยแกะไว้รีวิว ก็ไปแกะ
ไม่รีวิวหรอก
ไม่รีวิวหรอกแต่กินเลย
มากระลองอีกอัน แต่อันนี้เปิดง่ายกว่า
คนละร้าน ไม่รีวิวอีกแล้ว
เหรอ อันนี้นะคะเป็นมากระลองค่ะ
อุ้ยขอโทษลูกน้ำลายโดนหนู
เอาไม่โดนเลยนะแม่
ว้าว
อันนี้คืออะไรอ่ะ แปลกประหลาดเดี๋ยวเก็บไปกิน เดี๋ยวจะกินอันนี้
เอาไม่เก็บไปกินแล้วเหรอ เมืองของบ้านเราไหม อร่อยกว่า
อร่อยกว่า